สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์พลอยปฏิพัทธ์ออโต้นะคะสำหรับวันนี้นะคะพลอยจะมารีวิวนะคะรถ TOYOTA ALTIS เครื่อง1,600ตัว G นะคะคันนี้เป็นปี 2017 นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราไปชมรอบคันสำหรับคันนี้กันค่ะ คันนี้สีเงาแวบเลยนะคะ เพิ่งเข้ามาเลยนะคะ จะได้เป็นโฉม Minor Change แล้วนะคะ ลูกค้า แม็กใหม่ยางใหม่เลยนะคะคันนี้นี่ค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่หาออติสอยู่นะคะ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ สีดำไปเร็วมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูออปชันภายในรถนะคะ ว่าเขามีออปชันอะไรกันบ้างนะคะสำหรับภายในรถนะคะ ก็จะเป็นตัวระบบไฟฟ้าหมดแล้วนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ นี่ค่ะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันวิทยุ CD MP3 คือมีพร้อมแอร์แบ็กนิรภัยคู่หน้านะคะ ลูกค้า อันนี้คือเลขไมล์นะคะ อยู่ที่ 174,559 กิโลเมตรนะคะ ตรงนี้สำหรับส่วนในรถนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังนั่งกว้างมากเลยนะคะ เบาะหนังสีเบจนะคะ ลูกค้า นี่ นั่งได้เด็กๆ นั่งได้ประมาณ 3-4 คนเลยนะคะสำหรับภายในรถคันนี้นะคะ นี่ใหม่กิ๊กเลยค่ะ ลูกค้า นี่ในส่วนของด้านหลังนะคะ ยางมิชลินเลยนะคะ ลูกค้าใหม่เลยนะคะ เครื่องเป็น Toyota Corolla ALTIS เครื่อง1,600ตัว G นะคะนี่สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจ TOYOTA ALTIS เครื่อง1,600ตัว G ปี 2017 คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายเพียงแค่ 469,000 บาทเท่านั้น คนซื้อเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ตลอดเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ